สวัสดีค่ะ เสื้อคอกลมค่ะ แขน3ส่วนนะคะ ลูกไม้ฝรั่งเศสค่ะสีที่แม่ค้าใส่คือสีชมพูเข้มนะคะชมพูแบบ
กลับบ้านวันนี้แหละ ไป เอานี่ไปกับเขาไหมเนี่ยเขาจะไป
อมเหมือนกะปินิดนึงนะคะ คุณลูกค้าเวลาเราใส่ก็จะประมาณนี้ค่ะ
เขาเพิ่งจะไปแค่
เข้ากับผ้าถุงสี
เดือนไหนเดือน
บานเย็นเข้มๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ใส่งานแต่งงานบวชเชิญได้เลยนะคะ คุณลูกค้าเนี่ยค่ะ
มีนา
เสื้อมีไซส์ 38 40 42 44 46 48 50 นะคะ
ไปประชุมวิชาการ
ไซส์ 38 40 42 44 46 ราคาตัวละ
จะไปแพร่ เป็นหมอ
1,300 บาทนะคะ 48 กับ 50 นะคะราคาตัวละ
เขียนมา 10 กว่าปีแล้วแต่เขาเพิ่งเป็นคณะกรรมการ
1,600 บาทนะคะ คุณลูกค้าผ้าถุงผืนละ 490 บาท
เออก็ยัง
ให้แม่ค้าจัดเข้าชุดให้แม่ค้าลดผ้าถุงให้นะคะเหลือผืนละ 400จ้ะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ติดเตียง
จัดเข้าชุดก็ชุดละ
พยายามไปพยายามไม่ว่าง
1,700 บาทและชุดละ 2,000 บาทแล้วแต่
ใช้สมอง
ไซส์ของลูกค้าเลยนะคะ เวลาสั่งก็บอกว่าสีชมพูเข้มนะคะ
ใช่
หรือชมพูกะปิก็ได้ประมาณนี้ค่ะแต่ขออนุญาตเรื่องลายผ้านะคะ
พยายามใช้สมอง
บางทีนะคะ บางลายอาจจะได้เป็นอีกลายหนึ่งนะคะ แต่สีเดียวกันนะคะ ขออนุญาตเรื่องลายผ้านิดนึงนะคะ ส่วนใหญ่ก็ลายผ้าของเราจะเอาแต่ลายผ้าใหม่ๆมานะคะ คุณลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยจ้ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีจ้า